สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับ ปีนี้ก็เป็นวันนี้ก็เป็นวันดีนะครับ ปีใหม่ วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ เป็นวันดี วันนี้หลายคนก็หยุดงานนะครับ แต่ งานที่บริการให้บริการก็ไม่หยุด วันนี้ได้สองแรงนะครับ ใครทำงานวันนี้ได้สองแรง นะครับ นี่ก็มา พูดกันเรื่องบ้านกกอกอีก บ้านลุงพลนะครับ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาครับ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ปู่นาคราช โครงขึ้นเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เอาพอโครงขึ้นเสร็จ ลุงพลก็อัญเชิญมาอีก พระพุทธชินราชมาจาก นู่นมาจาก เมืองพิษณุโลกนะครับ มาจากเมืองพิษณุโลก วันนี้ก็มาคุยกัน เรื่อง ความก้าวหน้า ของ การสร้าง พ่อปู่พุทธพ่อปู่อ่านาคราช นะครับ ตอนนี้ก็ โครงขึ้นเสร็จแล้วเริ่มโปะกันแล้วโปะปูนกันแล้ว ผมก็จะดูว่าเขาโปะกันยังไงเขาทำกันยังไงตอนแรกผมก็คิดว่าข้างในเขาใส่ปูนไหม มันคิดอยู่ ว่าผมว่าโอ้มันเหมือนที่ผมคิดนะ เขาโปะปูนนะโปะแต่รอบนอก ข้างในไม่ได้ปล่อยโล่งไว้เลย แต่เขาโปะหนา ไม่ใช่ไม่ใช่รอบเดียวสองรอบนะ มากกว่าสองรอบ เมื่อวานเนี่ยผมดู เขาโปะกันสองรอบนะ รอบแรกเขาบอกโปะให้เสร็จก่อน พอแห้งปั๊บทับใหม่ ทับรอบที่สองผมถามหนาเท่าไหร่ได้เอาก็ถาม ถามว่าหนาเท่าไหร่ได้ผมไม่ได้ถามก็ถามมันพอหนาเท่าไหร่ได้ ยูทูบเบอร์ก็ถามมันหนาเท่าไหร่ได้ ก็ชี้นิ้วให้ดูผมกล่าวโอ้ประมาณสองนิ้วกว่าโอ้หนา ไม่ใช่บางนะหนามาก ช่วงนี้จะช้าหน่อยจัดคลีบ จัดคลีบฝีมืองานฝีมือช่วงนี้งานฝีมือ มีการ เดินเส้น ลวดลาย หลังจากนี้เสร็จก็น่าจะเป็นเรื่อง เกล็ด เกล็ดนี่ทำยากนะผมว่านะผมไม่รู้ว่าเขาทำเกล็ดในตัวหรือเปล่าถ้าเกล็ดในตัวนี่ยิ่งยาก หมายถึงว่า เขาทำข้างนอกหรือทำข้างในไม่รู้นะบางที คนฟังอาจจะไม่รู้ว่าเข้าใจที่ผมพูดหรือเปล่า คือกเกล็ดนอกตัวก็คือทำข้างนอกแล้วเอามาแปะติด แล้วให้ยึดติดกันเลยประมาณนั้นถ้าเกล็ดในตัวก็ ฉาบเลยฉาบแล้วก็ตีเกล็ดตรงนั้นเลยเอาไว้เห็นเห็นกันเลยติดแน่นตุ๊บเลยนะ คือเกล็ดในตัวผมไม่แน่ใจนะ แล้วก็มีการใส่ องค์พระไปด้วยนะ ที่ฐานผมเห็นโอ้ผมว่าประเพณีก็แปลกนี่ผมบอกผมไม่เคยเห็นคนหลายคนไม่เคยเห็นผมก็ดูมาตั้งแต่แรกเลย ก็ใส่พระเข้าไป ใส่พระบูชาเนี่ยเข้าไปเราก็ไม่รู้ว่าใส่ไปทำไมนะเออเขาก็ใส่ไป ใส่ก็หลายเยอะเลยใส่เข้าไป คนทำก็ทำไป แต่ถ้าพักเห็นเดี๋ยวเขาออกไม่รู้ไงก็กลัวคน กลัวช่างที่ทำแพ้หรือเปล่าไม่รู้ ก็เลยออกเห็นลุงพลก็ออก นะครับ ออกหมดเลยทุกคนกลัวกลัวว่าคนคนที่ทำจะแพ้แพ้แพ้พระคือไปอยู่ที่สูงนะครับน่าจะประมาณนั้น วันนี้วันหยุดนะครับวันที่หนึ่ง ก็ยัง ยังมีคนทำอีกโอ้ยังทำต่อนะไม่หยุดนะครับ วันนี้ลุงพลต้องให้สองแรงนะครับเนี่ยลุงพลป้าแตนต้องให้สองแรงนะ จ้างวันนี้ทำต่อไม่หยุดเลยอากาศก็ร้อน อากาศร้อนเลย นะครับแต่ที่นั่นไม่รู้เป็นไงตอนเช้าเห็นเขาว่า อากาศเย็น หนาวตอนเย็นตอนไอ้ตอนตอนเช้าหนาวไม่ใช่เย็นหนาว อุณหภูมิเก้าองศาเห็นเขาว่าเก้าองศาสิบองศาถือว่าหนาว ผมขนาดไปอยู่กรุงเทพสิบแปดองศานี่โอ้โหหนาว นะครับบ้านใครเป็นไม้นี่เอามือแตะปั๊บนี่เป็นรอยน้ำเลยหยดน้ำเลยขึ้นเลย แต่นี่เก้าองศาผมว่าไม่รู้อยู่ยังไง นะครับเหมือนเมืองนอกเลย แต่ถึงนั้นเขาว่าเขาว่าหนาวยังไงหนาว เนี่ยเหมือนช่วงนี้องค์ปู่ก็ งาน ฝีมือล้วนๆไปเห็นว่าประมาณสิบสิบเมตรกว่าๆนะมั้ง นะครับ วันเดียวก็ปาไปสามสี่เมตรแล้ว สองวันก็ตีว่าสิบเมตรช่างหลายคนทำกันโอ้โหแต่ละคนมีฝีมือทั้งนั้น นะครับ มีประสบการณ์ผ่านมาเยอะ นะครับ ไม่เท่าไหร่ก็เสร็จผมว่า แต่สามเดือนนานไม่อยู่นะลุงพลนะ ผมว่าผมมองไว้นะถ้าเสร็จก็ดี บวกกันสักนิดนะตกแต่งนู่นนี่นั่น แต่งพื้นอีกอะไร ผมเขาถ่ายภาพมาให้ดูนะโอ้สวยมองไปข้างหลังนี่ภูเขา สวยมากมีต้นไม้มีภูเขาด้วย background อย่างดีนะถ่ายรูปสวยมาก ที่ผมพูดมองเหมือนประเทศญี่ปุ่นเลยโอ้สวย บ้านโลกนี่ก็สวยพูดถึงว่าไม่ใช่ว่าไม่ใช่ยกยอกันนะ ยิ่งเนี่ยแถว ภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยสวยโอ้มีภูเขาเยอะแต่มัน ภูเขาเยอะ ไม่ใช่เบานะบ้านเรานะ อยู่ทัดบ้านบ้านเมืองเนี่ยฝรั่งมาเที่ยวกันเยอะ แต่ว่าอีสาน ฝรั่งชอบมาเพราะว่าธรรมชาติ มีภูเขามีนาอะไรเนี่ยในบ้านลุงพลก็มีนาในด้านหลังครับ ไปกล่าวอย่างดีเลยเป็นนา องค์ปู่อยู่เคียงกันเลยกับ พระพุทธชินราชโอ้สวยสวยงามมากโอ้โห นี่เห็นไหมผมบอกแล้ว มีสิ่งดีๆเข้ามาผมเคยพูดแล้วลองลองไปลองไปดูเลยคลิปก่อนๆเนี่ย ถ้าใครไม่ดูลองไปดู พวกกุบกอบโอ้จะรู้แน่ เห็นไหมเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาความเจริญ เดี๋ยวพอเสร็จเดี๋ยวโอ้ มีนักท่องเที่ยวเที่ยวเยอะแยะมากมาย รับกันไม่ถึงรับกันไม่ทันเนี่ยว่า เตรียมเตรียมที่ ที่พักไว้ก็แล้วกันลุงพลป้าแตน นะนะ นี่วันที่เปิด เปิดงานนี่ไม่รู้นะ รถนี่โอ้โหไม่มีที่จอดนะลุงพลเตรียมที่จอดรถไว้ด้วยนะเตรียมเจ้าหน้าที่ อ่าม่านกุบกบ ไว้ ให้รถก็มาจอดจัดไปด้วยไม่ใช่มาจอดแล้วเพื่อนออกไม่ได้นี่เสร็จเลยนะเราไม่รู้ว่าใครอยู่ตรงไหนนะมากันเยอะแยะ ให้เป็นเรียบร้อยมีทางออกทางเข้า มาเที่ยวได้เลยนี่ผมมาแจ้งปันได้เลยมาได้เลย มาดูบ้านกอกๆนี่โอ้โหมันน่าเที่ยวขนาดไหนบ้านเรานี่ไม่ต้องไปถึงเมืองนอก นี่ประชาสัมพันธ์เที่ยวบ้านเราเลยนะ มายกมาเร็วก็ให้เที่ยวกันเออ ให้เงินมันสะพัดกันในบ้านเราเที่ยวที่เที่ยวเยอะแยะบ้านเราเที่ยวบ้านเราไม่ต้องไปบ้านเพื่อนนี่อืม ที่บ้านลุงพลกันโอ้ไปเลยครับ นี่พระพุทธชินราชก็มีอยู่ อ่าคนอยู่ฝั่งนี้ก็มาเที่ยวฝั่งนี้ อ่าคนอยู่ฝั่งสกลนครแถวนี้นครพนมอุบลราชธานีแถวนี้ กาฬสินธุ์นี่มาขึ้นมานี่เลยอ่าเราไม่ต้องไปฝั่ง ฝั่งนู้นฝั่งพิโลกคนฝั่งนู้นก็เออไปพิโลกเลยแถวพิจิตรแถวอะไรนี่ว่านไปฝั่งนู้นนะครับกำแพงเพชรก็ไป เที่ยวมีเที่ยวมากมายบ้านเราเห็นไหมที่บ้านลุงพลนี่ต่อไปนะโอ้โห นักท่องเที่ยวมีเห็นทุกวันเนี่ยลุงพลก็อ่าอุ่นใจนะมีเพื่อนคุยตอนนี้ลุงพล ก็ไม่เหงาแล้วพูดง่ายๆไม่เหงาแล้วมีเพื่อนคุยนะครับพระพุทธชินราชมาแล้วนะ พระกุบ้านกุเมืองเนี่ยคน อ่า พิโลกภูมิใจอ่าลุงพลอ่านี่บอกไว้ภูมิใจคนพิโลกคนพิโลกภูมิใจอ่ะ โอ้โหพระกุบ้านกุเมืองไป ไว้เป็นที่สักการะบูชาอีกแห่งหนึ่งโอ้โห นี่ที่ผมก็บอกมานะว่าเมืองนอกเนี่ยโอ้เขาจำลองไป ทำเป็นพระประธานเนี่ย เยอะเลย อ่าพระพุทธชินราชเนี่ยเขาจำลองไว้เยอะ ในประเทศไทยนี่บอกบอกไม่ถูกไปที่ไหนบ้างแต่เยอะเขาบอกเยอะมากเป็นพระที่สวยสวยมาก ขนาดฝรั่งมาจากเมืองนอกนะเขาไปนั่งที่ นี่พูดถึงพิษโลกนะ เขาไปนั่งในในวัดต่อหน้า องค์ พระพุทธชินราชนะ โอ้นั่งบางคนสองชั่วโมงไม่เบื่อว่างั้นโอ้เห็นมองสวยเขาไม่อยากออกไปเลย บางคนนั่งน้ำตาไหลความปลื้มปิติเขาว่างั้น โอ้นั่งน้ำตาไหลเลย โอ้แปลกจริง สวยมากพระพระองค์นี้ก็บอกสวยเป็นพระที่สวยบอกสวยที่สุดในในประเทศไทยเขาว่าได้เขาว่า อืมเป็นองค์ที่สวยมาก ผมก็เคยไปนะ ผมเคยไปนะไม่เที่ยว ตอนนู้นยังเด็กๆไม่เที่ยวไม่รู้เลยไม่รู้ยังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ไป โอ้สวยผมเคยเข้าไปกราบไหว้บูชาสวยนึกนึกได้วันนี้โอ้ใช่พุทธชินราชเป็นพระกุบาลกุเมืองที่นั่นผมเคยไปที่นั่น นานแล้วนะครับสวยมากนะครับ อายุหกร้อยกว่าปีอ่ะ ตอนนี้อายุหกร้อยกว่าปีนั้นลุงพล มาปฏิฐานนี่ก็ต้องเขียนนะมาวันที่เท่าไหร่สร้างวันที่เท่าไหร่ พอมันเลยไปยี่สิบปีสามสิบปีเขาจะลูกหลานได้รู้ว่าโอ้ ลุงพลตาพลเนี่ยโอ้ป้าแตนยายแตนนี่เอามา ลูกมาไว้นานแล้ว กี่ปีแล้วว่าไปนะ ต่อไปเป็นตำนาน พระลุงพลเป็นตำนานเชื่อผมคอยดูแล้วลุงเรื่องของลุงพลลุงพลเรื่องของป้าแตนนี่เล่ากันถึงลูกถึงหลานเนี่ย เชื่อผมบางทีเขาอาจจะลืมไปก็ได้คือความที่นานโอ้ มันก็เราสมัยโน้นเนี่ยสมัยโบราณเราก็เออนานจนเราคิดไม่ถึงอะไรประมาณนี้ มนุษย์พุทธิราชเนี่ยสร้างนานนานมาก ตั้งแต่สมัยไหนไม่รู้ สุโขทัยหรือเปล่าไม่รู้นะศิลปะแถวสุโขทัยอ่ะก็มา สวย สวยมาก ที่มาอยู่ที่ บ้านเราอีกภาคตะวันออกเฉียงเหนือโอ้ แล้วมีองค์ปู่พญานาคอีกไปที่เดียวได้ ไม่คือไปที่เดียวจบเลยเที่ยวได้ทั้งโอ้ไปสักการะบูชาองค์พระพุทธชินราชได้ทั้ง ได้ทั้ง บูชา องค์ปู่พญานาคโอ้ ไปทีเดียวได้เจอสองสามอย่างนะ ที่เที่ยวก็สวยงามที่นั่นเหมือนประเทศญี่ปุ่นเนี่ยผมนึกๆพอพอเห็นปั๊บเนี่ยนึกถึงญี่ปุ่นเลย น่าเที่ยวน่าไปนะครับที่นั่นนะสวย สวยงาม นี่ก็เห็นว่าลุงพล วันที่เอาพระมายกกันเห็นว่ามือโดน โดนไม้เจ็บ โอ้ ผมก็ไม่ได้ถามว่าหนักเท่าไหร่พระพระพุทธชินราชตรงนี้หนักเท่าไหร่ถึงไหร่ไม่ได้ไม่ได้ไม่มีข้อมูลนี้เลย โอ้ ว่าหนักยกกันสิบกว่าคนเนี่ยอุบเลย โอ้ สวยเห็นเลยสวยมากนั้นยังยังไม่เสร็จพอตั้งวางเดี๋ยวมีโป้งป้ายติดอีกโอ้ สวยมาก นะครับ ผมยอมรับไปชมเชยเลยรักกันนะครับ รักกันสามัคคีกันอย่าเที่ยวรบอะไรกันนะครับ มีอาชีพใหม่เกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย เพื่อนๆยูทูบยูทูบผมรู้ผมก็ติดตามกันหลายคนเลยนะคุณเมเดเนี่ยเออ ถ้าใครอยากดูภาพไปดูช่องคุณเมเดพยายามพันให้เลยคุณจิมมี่อย่างเงี้ยเออ นะครับ ผมดูถึงต่างประเทศหนึ่ง คุณมุดาบ้านไกลอืมนะแกไม่เคยโกหกแกอยู่ไกลจริงไงอยู่ต่างประเทศ <laughs> อ่า คุณมุดาผมดูแกพูดเก่งเนี่ย พูดน้ำเลยไฟดับเนี่ยไฟไหม้จากไหนไปตามแกมาเลยแกแกนั่งพูดเนี่ย <laughs> ไม่ต้องใช้น้ำประธานโทษเนี่ยพูดกันเล่นๆเนี่ยหยอกๆกัน ผมชอบแกดูแกตลอด เยอะนะ ร้อยกว่าช่องนะ ยูทูบ ยูทูบเบอร์ที่บ้านลุงพลเนี่ย ร้อยกว่าช่อง น้าเดชน์ครับไปอีกเออกวางน้าเดชน์ด้วยนี่น้าเดชน์ก็ร้อยคนที่ร้อยกว่าเลยแต่ลำดับก็เรียกว่าน้อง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 เลยเออน้องถูกท้องเลยเออ กวางน้าเดชน์ด้วยน้าเดชน์ติดตามหลายคนที่นั่นน่ะ เห็นกันหลายคน นะครับ ของเรา สาย สายทำบุญอ่าสายนี้สายบุญสายบุญทุกคนเลยครับไม่ใช่จะว่าคนโน้นคนนี้เดี๋ยวเพื่อนก็ว่าอีกเออ มีเมตตานะครับ ลุงพลก็มีเพื่อนคุยแล้ว ไม่เหงาลุงพลมาแต่ เห็นนะผมบอกแล้วในคลิปก่อน ถ้ามีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นเรื่องดีจะตามมาเห็นไหมโอ้ มีเรื่องดีตามมาเยอะแยะมากมาย จากนี้ไปก็นะขอให้เรื่องไม่ดีผ่านไปเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิต ชีวิตทุกคนเลยครับทั้งเพื่อนๆหมู่บ้านกุกอกนะครับ ทั้งยูทูบเบอร์ทั้งหลาย นะครับเพื่อนๆอยู่ใกล้ๆขอให้มีเรื่องดีๆเข้ามาตลอดนะครับ ผมก็ไม่มีไม่มีอะไรจะให้นะครับนอกจากคำอวยพรปีใหม่นะครับ นี่ก็น้าเดชน์ก็ขออวยพรให้ ทุกคนเลยครับทั้งยูทูบเบอร์รุ่นทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องที่เกิดขึ้นมากมายนะครับทั้งรวมทั้งชาวบ้าน พี่ๆน้องๆชาวกกอกลุงพลป้าแตน พี่ๆน้องๆทุกคนเลยครับทั้งคุณตาจารด้วยทุกคนเลยครับไม่เว้นแต่คนเดียวทั้งที่ผมเอ่ยชื่อแล้วก็ไม่เอ่ยชื่อเดี๋ยวก็ว่าเออไม่เอ่ยชื่อเขาอีก อ่าไม่ให้ตกหล่นแม้แต่คนเดียวนะครับผมอวยพรให้โชคดีมีชัย ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงรักกันสามัคคีกันนะครับทำมาหากิน ชีวิตก็จะมีความสุขครับนะครับ ผมก็ติดตามเรื่อยเลยครับติดตามนู่นเลยจนว่า ยาวเลยครับ จนว่าเสร็จนู่นแหละ คุยอัปเดตกันเรื่อยๆเรื่องใหม่ๆนะครับวันนี้ก็วันวันดีปีใหม่ ก็มาอัปเดตกันเรื่องใหม่ๆตรงแรกผมนึกว่าเขาจะหยุดนะลุงพลนะวันนี้นี่ย้ำอีกทีลุงพลให้สองแรงนะ คนที่ทำงานวันนี้นะครับ คนที่ทำ องค์ปู่พญานาคกันนะ วันนี้จริง ผมคิดว่าเขาหยุดแต่ผมบอกเขาไม่หยุดอู้เก่งตามกันเขารีบจริงๆนะ ขอบคุณทุกคนเลยที่นั่นนะที่ได้ตั้งใจกัน สายบุญนะครับขอบคุณกันมากๆเลย ผมก็ มีโอกาสก็ ค่อยว่ากันนะครับ ขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปปีใหม่ขาดไม่ได้ นะครับปีใหม่ครับ วันที่หนึ่ง ขอบคุณมากนะครับก็ขอฝาก ณเดชน์ด้วยด้วยครับณเดชน์ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากสวัสดีครับ